สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูนิวและครูสุอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนิวและครูสุนะคะ จะมาให้ความรู้เรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่10นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นวันอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ หรือเราจะเรียกว่าในหลวงรัชกาลที่10นะคะ ต่อมานะคะ พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่10นะคะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือรัชกาลที่10นะคะ เป็นราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ต่อมานะคะ พระองค์นะคะ ทรงเจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาทนะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ มานะคะ ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ และทรงปฏิบัติในส่วนของพระองค์เอง ล้วนเป็นไปเพื่อประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า และเพื่อประชาชนชาวไทยได้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
พระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านกีฬา ทรงพระราชทานพระราชาอนุญาตให้จัดงานกิจกรรมปั่นจักรยาน ไบค์อุ่นไอรัก ในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ต่อมามาดูพระราชกรณียกิจอีกด้านหนึ่งของในหลวงนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระราชทานโครงการจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยสมัครสมานสามัคคี สร้างสรรค์ความดี เพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติ ไม่หวังสิ่งตอบแทน จากภาพด้านซ้ายมือนะคะ เป็นกลุ่มจิตอาสาร่วมกันพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ อาทิเช่น การทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ การขุดลอกคูคลอง และการจัดเก็บผักตบชวา ตราสัญลักษณ์และธงประจำรัชกาลที่10 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพวันจันทร์ จึงใช้สีเหลืองเป็นสีพื้นของธง ธงสีเหลืองตราพระปรมาภิไธยตัวย่อวปร มีพระอนุณาโลมเลข10ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมี ดอกไม้ประจำรัชกาลที่10 ดอกรวงผึ้ง เป็นพันธุ์ไม้ที่ถือกำเนิดในไทย ดอกสีเหลือง กลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้ง ที่สำคัญออกดอกช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นเดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับเป็นต้นไม้มงคลประจำรัชกาลที่คนไทยควรทำความรู้จักเป็นอย่างยิ่ง ต่อมามาดูการแสดงความจงรักภักดี มีการลงนามถวายพระพร มีการเข้าร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี มีการเข้าร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร จัดทำโดย นางสาวจุฬาลักษณ์แสงสิทธิ์ และดิฉันนางสาวสุรดาแก้วระดี เป็นนักศึกษาฝึกสอน คณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี